สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดค่ะ ช่วง สองทุ่มครึ่งแบบนี้นะคะ ก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับเราสองคนคุณนภาสอนประสิทธิ์และดิฉันกาญจนานุชเมธาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าจะต้องให้อัปเดตกันในเรื่องของผู้ติดเชื้อโอมิครอนนะคะ ของประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่ รายนะ เป็นคำพูดของคุณอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ บอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
ค่ะ
ผู้ ผู้ติดเชื้อโอมิครอนสะสม หนึ่งร้อยสี่ ราย แล้วก็กำลังติดตามตัวของผู้สัมผัสกรณีครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศค่ะ ผลการตรวจตรวจเชื้อรอบแรกไม่พบนะคะ แต่มาพบการติดเชื้อภายหลังเป็นสายพันธุ์โอมิครอน คือรอบแรกตรวจแล้วไม่พบก็เลยเดินทางไปหาลูกเขยที่กาฬสินธุ์นะคะ มีว่าเดินทางไปหาลูกเขย ลูกเขยนี้อยู่ที่อุดรธานีค่ะ แต่ตัวเองอ่ะเป็นคนกาฬสินธุ์ ก็เขาบอกว่าไม่น่าจะเป็นกรณีใหญ่นะคะ คุณอนุทินบอกอีกแล้ว ปลอบใจอีกแล้ว เหมือนกับโอมิครอนเป็นวัคซีนกระจอกอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากรับทราบเส้นทางการติดตามของผู้สัมผัสชัดเจนนะคะ
อืม
ขณะนี้มีข้อมูลทางการแพทย์ระบุว่าสายพันธุ์โอมิครอนเมื่อเทียบกับเดลต้า เป็นการย้ำของคุณคุณอนุทินนะคะ เมื่อเทียบเดลต้าอัลฟาเนี่ย ราคาอาการไม่ได้รุนแรง เพียงแต่ว่าติดเชื้อเร็วนะ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะว่าจะเป็นยังไงสำหรับประเทศไทย ตราบใดที่โอมิครอนยังไม่ได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์ว่าฤทธิ์ของมันทำให้รุนแรงกว่าสายพันธุ์อื่น ทางไทยก็เฝ้าระวัง
ค่ะ
เหมือนโควิดต่อไปนะ ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ แล้วก็ก็บอกย้ำเตือนว่าให้ทุกคนรีบไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่สามนะคะ ส่วนเรื่องของยารักษาฟาวิพิราเวียเนี่ย ขณะนี้คุณอนุทินบอกว่ามีพอเหลือแหล่นะคะ ผลิตเองในประเทศก็พอ วัคซีนก็เพียงพอ ใช้มาตรการควบคุมป้องกันโรค แล้วก็ขอความร่วมมือของผู้ประกอบการนะคะ ให้ขอความร่วมมือเรื่องของการใช้โควิด free setting เข้มงวด ในเรื่องของการใกล้ๆฉลองเทศกาลปีใหม่นะคะ ไม่ ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย ขอให้ใช้ระบบนี้เลย โควิด free setting ให้ควบคุมให้ได้ อย่าให้มีการบกพร่องนะคะ แล้วก็กรณีนี้อีกกรณีนึงที่คุณอนุทินบอกว่ารับได้โอมิครอนกระจอกเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากว่าขณะนี้โรงพยาบาลสนามของเราเนี่ย
อืม
ผู้ป่วยเราน้อยลงมากนะคะ ติดเชื้อกันวันหนึ่งประมาณ สองพัน คน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตนิดเดียว หลักๆเป็นสิบเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นหลายโรงพยาบาลก็กลับไปให้การรักษาอาการของผู้ป่วยตามปกติแล้ว ยังไม่จำเป็นต้องตื่นอกตื่นใจ ตื่นเต้นกับเรื่องของสายพันธุ์นี้นะคะ ถึงจะมีเข้ามาก็สามารถรักษาได้ เรามี เรามีประวัติที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่รุนแรงของโรคแบบนี้ได้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็อย่าได้กังวลนะคะ อย่าได้กังวลต่อไป ส่วนกรณีของกรณีของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ยังเหลืออีกประมาณ เก้าหมื่น คนที่ลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยนะคะ คุณอนุทินบอกว่าก็เข้ามาเถอะ เพราะว่าเขาลงทะเบียนไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้ามาตามระบอบ กฎระเบียบแล้วกัน แต่
ค่ะ
มีปัญหาก็คือยูจะต้องทำ อาร์ ที พี ซี อาร์ สองครั้งนะคะ
อืม
เข้ามารอบแรก แล้วก็รอบที่สองก็คืออีก ห้า วันหลังจากนั้น เพื่อตรวจต้นกับตรวจปลายให้ชัดเจนว่าไม่ได้ติดสายพันธุ์โอมิครอน
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเราย้ำนักย้ำหนาว่าโอมิครอนเนี่ยมันเป็น สายพันธุ์ลึกลับเนาะ ชอบแอบไว้ตรงเซลล์ส่วนไหนของร่างกายก็ไม่รู้กว่าจะตรวจพบเนี่ย ก็นานพอสมควร เพราะฉะนั้นคุณอนุทินย้ำนะคะ
ค่ะ
ย้ำเมื่อวานเราตกอกตกใจว่าเราปิดประเทศนะ ท่านนายกบอกว่าหยุดไปก่อนนักลงทุนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคุณอนุทินบอกว่าไม่ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ได้ปิดประเทศ
ค่ะ
แต่ว่าเราเพิ่มมาตรการในการตรวจคัดกรองแล้วก็ลดความเสี่ยงเพื่อความปลอดภัยของคนในประเทศ อย่าไปเข้าใจผิดว่าปิดประเทศเดี๋ยวมันจะตื่นตระหนกไปนะ ก็ตอนนี้ก็มีสองทางเลือกนะคะ ถ้าอยากจะไปแบบสบายๆก็ไปเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็กักตัวตามนั้นนะคะ ถ้าจะไม่อยู่ สิบสี่ วันก็คือไปภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เพราะว่าอัตราเนี่ยกักตัวประมาณ สิบ วันใช่ไหมคะ หรือ เจ็ดวันลดลงมา
ค่ะ
แต่ถ้าไม่อยู่ ถ้าไม่อยู่ในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็ต้องกักตัว สิบสี่ วันตามระเบียบเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ากังวลใจนะคะ ก็เป็นการย้ำเตือนของคุณอนุทินอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็ทีนี้ไปดูต่างประเทศกันบ้างนะคะ อย่างประ ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐเนี่ย เขาก็ไม่กลัวเหมือนกันนะ สหรัฐเนี่ยก็บอกว่า
<chuckles>
เอ่อ เปิดโอกาสให้ชาวอเมริกันเนี่ยเฉลิมฉลองในวันหยุดนะคะ ก็อย่างงี้ค่ะประธานาธิบดีโจ
อืม
ไบเดนเนี่ยนะคะ เขาก็บอก บอกว่าอยากจะให้ชาวอเมริกันเนี่ยสามารถเฉลิมฉลองในช่วงวันหยุดเทศกาลคริสต์มาสได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าได้รับวัคซีนแล้วนะคะ วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะป่วยหนัก ถึงแม้ว่า
อืม
ตอนนี้สายพันธุ์โอไมครอนกำลังระบาดนะคะ โจไบเดนบอกแบบนี้บอกว่าเชื่อว่าชาวอเมริกันหลายคนเนี่ยกำลังสงสัยว่าจะสามารถเฉลิมฉลองวันหยุดกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆได้หรือเปล่านะคะ คำตอบเนี่ยโจไบเดนบอกใช่นะ
ค่ะ
หนึ่งนี่คือ yes นะ อ่า อันที่สองเนี่ย
อืม
ก็บอกว่าสามารถทำได้ถ้าหากว่าคุณและคนที่คุณฉลองด้วยเนี่ยได้รับวัคซีนแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือเขาแถลงเมื่อวานเนาะที่ทำเนียบขาวก็ปรากฏว่าตอนเนี้ยหลายๆคนเนี่ยก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะไม่กลัวหรือไงโอไมครอนนะคะ
ค่ะ
แล้วหลายฝ่ายก็ถามด้วยว่ารัฐบาลของสหรัฐเองเนี่ยจะยกระดับมาตรการเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าโจไบเดนเนี่ยก็บอกว่าการระบาดระลอกเนี้ยไม่เหมือนช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
อืม
แล้วก็ยืนยันมีนาคมหมายถึงปีที่แล้วนะคะ สองพันยี่สิบ แล้วก็ยืนยันบอกว่าตอนนี้รัฐบาลไม่มีแผนที่จะล็อกดาวน์นะคะ แต่จะป้องกันไม่ให้ระบบสาธารณสุขของประเทศต้องรับภาระหนักนะคะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็เรียกร้องให้ชาวอเมริกันเนี่ยหลายสิบล้านคนที่ปฏิเสธวัคซีน แล้วก็ให้มาเข้ารับการฉีดวัคซีนโดยด่วนเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดอาการป่วยหนักหรือว่าเข้าโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าอเมริกาเองเนี่ยเขาเจอผู้เสียชีวิตรายแรกของประเทศแล้วนะคะ ซึ่งก็คนนี้เนี่ยที่ว่าเสียชีวิตไปเนี่ยคือเขาไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะอืม
อืม ค่ะ อืม สหรัฐอเมริกาก็น่ากังวลนะคะ เพราะว่ารัฐนิวยอร์ก ซึ่งเป็นรัฐที่แบบมีการค้าขายเป็นเรื่องเฟื่องฟูทางด้านการเงินของโลกเนี่ย ประชาชนที่นั่นเนี่ยต่อต้านการฉีดวัคซีน เพราะเขาไม่อยากเป็นหนูทดลอง แล้วก็มีการฉีดวัคซีนน้อยมาก จนบางครั้งเนี่ยผู้ว่าการรัฐบอกว่า เอ๊ะ จะออกกฎหมายหรือกฎบังคับเลยว่าถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนน่ะห้ามเข้ามาทำงานในส่วนของภาครัฐ แล้วก็ห้ามไปรับประทานอาหารในที่ชุมชน แต่ตอนหลังก็ไม่ได้ เพราะว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์กันไปนะคะ อันนี้ก็ว่ากันไปในส่วนของสหรัฐอเมริกา เพราะว่าของเขาเนี่ยเจอทั้งโอมิครอน เจอทั้งเดลต้านะ อุตลุดกันไปเลยทีเดียว แต่ข้างบ้านเราค่ะ สิงคโปร์เกาะเล็กๆ บอกเลยค่ะว่ากลัวมาก เขาสั่งระงับขายตั๋วสำหรับการเดินทางเข้าประเทศแบบไม่ต้องกักตัวแล้วนะคะ เพราะว่าเขาพยายามที่จะจำกัดการความเสี่ยงจากการที่มีการนำเข้าโอมิครอนเข้ามาในประเทศนะคะ กระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์เขาบอกว่ามีคำสั่งให้ระงับการจำหน่ายตั๋วโดยสารล็อตใหม่ สำหรับการเดินทางแบบไม่ต้องกักตัวค่ะ โดยมีเป้าหมายที่จะสกัดกั้นไม่ให้ไวรัสโควิด สิบเก้า หรือว่าโอมิครอน สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยแพร่ระบาดเข้าสู่ประเทศนะคะ การระงับการจำหน่ายตั๋วเนี่ยจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ อีกสองวันที่จะถึงนี้ไป ยี่สิบสาม ธันวาคมไปจนถึงนู่นเลยค่ะ ปีหน้า ยี่สิบ มกราคมปีหน้า และจะบังคับใช้กับเที่ยวบินและรถโดยสารที่เดินทางเข้าสู่สิงคโปร์นะคะ ส่วนผู้ที่ได้จองตั๋วกันแล้วก่อนหน้าทำงานบอกว่าภายใต้โครงการสำหรับผู้เดินทางที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ หรือ Vaccinate Travel Land
ค่ะ
ยังคงสามารถเดินทางเข้าสิงคโปร์ได้โดยไม่ต้องกักตัว ก็มาตรการดังกล่าวเนี่ยป้องกันพรมแดนของเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เป็นการป้องกันพรมแดนของประเทศสิงคโปร์ช่วยให้ สาธารณสุขของสิงคโปร์มีเวลาในการศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจในไวรัสตัวร้ายอันนี้นะคะโอมิครอนใหม่แล้วก็เพื่อสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแรง ซึ่งรวมถึงการเพิ่มศักยภาพด้านสาธารณสุขแล้วก็ผลักดันให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนในส่วนของ booster ด้วยนะคะจนถึงขณะนี้เนี่ยนะคะสิงคโปร์พบผู้ที่เดินทางติดเชื้อโอมิครอนนะคะเขาน้อยกว่าเราเราร้อยกว่านะเขาหกสิบห้าราย แล้วก็มีพบผู้ติดเชื้อโอมิครอนภายในชุมชนอีกหกรายข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์แสดงให้เห็นว่า แปดสิบเจ็ด ของประชากรทั้งหมดของสิงคโปร์มีประมาณ ห้า ล้านคนเนี่ย ฉีดวัคซีนแล้ว หนึ่งในสาม ของประชากรทั้งประเทศเป็นประมาณ สามสิบสี่ โอ้ฉีดน้อยนะ ฉีดวัคซีนเข็มที่สามไปแล้วอ๋อ
ค่ะ
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยฉีดวัคซีนเข็มที่สามไปแล้วนะคะแล้วก็ยังได้อนุมัติให้ฉีดวัคซีนสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีก็เริ่มฉีดกันวันจันทร์หน้าที่จะถึงเจ็ดธันวาคมของเราก็อนุมัติให้ฉีดแล้วเนาะ
ค่ะ
น้องๆหนูๆอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีก็สามารถฉีดได้แต่ผู้ปกครองต้องอนุญาตและยินยอมนะคะ
ค่ะ ก็นะคะ ตอนนี้เนี่ย เราเตรียมตัวไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ทีนี้มาดูกัน อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของการเดินทางเข้าประเทศ เมื่อกี้พี่เอื้องพูดไปหน่อยหนึ่งแล้วว่า เรื่องของนักท่องเที่ยวที่บอกว่า เอ๊ะ ไม่ให้เข้าประเทศเนี่ย ปิดประตูบ้านแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องย้ำนะ
ค่ะ
ทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็บอกว่าที่ประชุมศบคเนี่ย เมื่อวานเนี้ยย้ำนะว่าไม่ได้ปิดประเทศ แต่ว่าระงับการลงทะเบียน Test and Go แล้วก็ Sandbox ชั่วคราวนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ยกเว้นภูเก็ต Sandbox คือจะเดินทางมาเนี่ย มาได้เลย ลงทะเบียนมาว่าจะเข้า Sandbox ที่ภูเก็ต
อืม
ได้เลยนะคะ แต่ทีเนี้ย
อืม
มันมีคนที่ลงทะเบียนมาแล้วเนี่ย สองแสน คน แล้วก็ทยอยเดินทางเข้าประเทศตามแผนเดิมนะคะ อันนี้คือเขาจะทยอยมาจนถึงวันที่ สิบ มกราคมเนี่ย คนพวกนี้ยัง ยังอยู่ในแผนเดิมนะ แต่ว่าการตรวจหาเชื้อเนี่ยจะเป็น เอ ที เค ไม่ได้ละ ต้องเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ สอง ครั้งก็คือวันแรกที่เดินทางเข้าประเทศ
อืม
แล้วก็วันที่ เจ็ด นะคะ ก็จะตรวจ สอง ครั้ง ส่วนครั้งที่สองเนี่ย รัฐบาลจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้การเดินทางแบบ
ค่ะ
Test and Go ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนเนี่ย คือเหมือนกับว่า
อืม
แค่มาจองโรงแรม หนึ่ง คืน มีหลักฐานการจองโรงแรม หนึ่ง คืน แล้วก็มีหลักฐานการวัคซีนครบเนี่ย ก็เข้าบ้านเราได้แล้วเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้
อืม
ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือใช้ไปจนถึงวันที่ สี่ มกราคม แล้วเดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งว่า หลัง สี่ มกราคมเนี่ย บ้านเราประเมินสถานการณ์แล้ว แล้วจะให้มีการปรับมาตรการอีกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้ Test and Go เนี่ยปิดปึ้งเลยนะ คือใครจะมาลงทะเบียนเนี่ยเข้าไปในเว็บก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เคยลงไว้แล้วก็ได้
อาใช่
แต่คราวนี้ก็มีข้อสงสัยนิดนึงว่า อ้าว อย่างสมมุติว่าคนไทยซึ่งเดินทางออกไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ปกติไม่แน่ใจนะคะว่าเขาให้ลงก่อนหรือเปล่า หมายถึงว่าพอจะออกไปแล้วทราบวันที่ตัวเองจะกลับเนี่ย ก็ลงทะเบียนเอาไว้แล้ว แล้วพอกลับมาก็อาจจะได้แบบ Test and Go เหมือนเดิมด้วยหรือเปล่านะคะอ่ะ คุณผู้ฟังมีญาติพี่น้องหรือว่าใครที่เดินทางอยู่ต่างประเทศเนี่ยมีวิธีการยังไงก็อธิบายให้เราฟังด้วยก็ได้นะคะ
อืม
อ่ะ แต่ว่า
อาต่อเนื่อง
มาตรการเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยตอนนี้จะเข้มงวดมากขึ้นนะคะ จะมีเพิ่ม
อืม
จุดบริการฉีดวัคซีน แล้วก็จุดตรวจสำหรับจุดที่มีคนเดินทางเยอะๆ อย่างที่วันนั้นเราเล่าให้ฟังไป อย่างเช่นแบบ
ค่ะ
สถานีขนส่งโคราชเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อลดการแพร่ระบาดนั่นเองค่ะ
ต่อเนื่องเรื่อง Test and Go ต่อเลยนะคะ คุณสนั่น อนุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย แล้วก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ก็ให้ความเห็นถึงกรณีที่ทางรัฐบาลระงับเรื่อง Test and Go นะ ไปจนถึงต้นเดือนหน้านะ เพราะว่าป้องกันในเรื่องของการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โควิดโอมิครอนนี่นะคะ คุณสนั่นบอกว่าเชื่อว่าการที่ระงับเป็นการชั่วคราวเนี่ยไม่น่าจะกระทบเศรษฐกิจโดยรวมมากนักนะ แล้วก็ว่าถ้าเราผ่านบททดสอบอันนี้ไปได้ ปีหน้านะท่องเที่ยวเราฉลุยแน่นอนนะ คุณสนั่นยังบอกอีกนะคะว่าการที่รัฐบาลใช้มาตรการต่างๆเนี่ยออกมาตรการต่างๆมาเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันทำให้ประชาชนรู้สึกมีความผ่อนคลายมากขึ้น
ค่ะ
มีการใช้จ่ายกันมากขึ้นนะคะ ส่วนกรณีของเทสเซนคือมันเห็นได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นท็อปดีมีคืนพอประกาศออกมาแล้วทุกคนเออยิ้มร่า เรื่องของการที่จะคนละครึ่งอีกครั้งนึงรอบที่สี่ก็ทุกคนก็ดี
ค่ะ
ส่วนกรณีของ Test and Go เนี่ยก็ถามว่ามันสามารถรองรับได้นะว่าจะเป็นเรื่องปกติชั่วคราวเท่านั้นอ่ะใช้คำว่าปกติชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเองถ้าเจอโอมิครอนก็คงไม่อยากจะไปที่ไหนเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าจะคลี่คลายเนี่ยก็คิดว่าไตรมาสสองปีหน้าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาคือผ่านจุดที่พีคไปแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คาดการณ์ว่าปีหน้าเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ ห้าถึงหก ล้านคน อีกสิ่งหนึ่งที่ดีชื่นชมรัฐบาลก็คือเรื่องของการอนุญาตให้มีการจัดเขาดาวน์สำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่ถึงแม้ว่าจะมีการจำกัดระยะเวลา
ค่ะ
มีการจำกัดในเรื่องของคนเข้าไปเนี่ย แต่คุณสนั่นก็บอกว่าก็เป็นสิ่งเดียวนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถต่อสู้กับการระบาดของของเอ่อเรื่องของโควิด สิบเก้า ทั้งสายพันธุ์เดลต้า
ค่ะ
สายพันธุ์โอมิครอนอะไรต่างๆแล้วกัน ก็บอกประชาชนว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ล้างมือบ่อยๆ เอ่อ
ค่ะ
สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็อยู่ห่างกันแล้วกัน
อืม ค่ะ นะ ตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจเขาก็ว้าวุ่นกันอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะหลายคนก็บอกว่า เอ๊ะ อย่างการท่องเที่ยวเนี่ย มันจะกระทบหนักหนาสาหัสหรือเปล่า แต่ถ้าดูจากท่าทีของรัฐบาลตอนเนี้ย มันก็ยังแบบว่า อะไรอะ Wait and see เนาะ รอดูอีก
ค่ะ
สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ทีนี้ไปย้ำกันอีกหน่อยนะคะ เรื่องของของขวัญปีใหม่นะคะ
อือฮึ
ก็อย่างเมื่อวานเนี้ยจริงๆเขาแถลงมาหมดแล้วล่ะ แต่ว่าบางกระทรวงเขาก็มาขยายความนะ ก็ทำความเข้าใจกับคุณผู้ฟังแบบนี้ว่า เอาล่ะ ช่วงปีใหม่เนี่ยของขวัญที่กระทรวงพลังงานเขาให้กับเราก็คือว่า สิบเอ็ด วันนะคะ ตลอดช่วงปีใหม่เราจะจ่ายค่าน้ำมันได้ในราคาเดิมนะคะ
อืม
เนื่องจากว่าคือเริ่มนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะ ยี่สิบห้าธันวาไปจนถึง
ค่ะ
สี่ มกราคม
ค่ะ
ราคาน้ำมันจะไม่ขึ้นแน่นอน ไม่ว่าตลาดโลกเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ว่าเออถ้าเขาลดล่ะ ก็ได้ลดใช่ไหมคะ <chuckles>
อ่า
คือถ้าตลาดโลกได้ เขาลดราคาเนี่ยเราก็ได้ลดนะคะ แต่ว่าถ้าเขาขึ้นเนี่ยเราไม่ต้องขึ้นนะคะ
ถูกค่ะ
แล้วก็น้ำมันดีเซลนะ หลายคนที่ใช้รถแล้วเติมน้ำมันดีเซลเนี่ยบอกว่า สามสิบ บาท เขาจะตรึงเอาไว้ไหมนะคะ ก็ตรึงค่ะ
อืม
ตรึงจนถึงสิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ใครที่ใช้ก๊าซ แอล พี จี หรือว่าก๊าซหุงต้มเนี่ยค่ะ อยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ ก็ที่ได้ ได้ส่วนลดอยู่แล้วเนี่ยก็ได้อีกนะคะ ได้ไป หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ แล้วก็เจ้า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถังเนี่ย ถ้า ถ้าเป็นขนาดถังเนี่ยก็นับง่ายๆเลย สามร้อยสิบแปด บาทต่อถังนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ